เกี่ยวแล้วแม่น้อยว่า
เกี่ยวแล้ว เอาโลดเกี่ยว เพิ่นว่าจะห้าไหม เพราะว่าข่อยแจ้งกับดอกจะห้า
เก้าสิบ่มา เก้าสิบ่มา 10 สิบ่มา ให้มา ให้มามื้อนี้
นั่งดีๆ
ยังใจ ลูกเพิ่นเอามาให้ได้ซื้อ
ยาวบ่
วันนี้ยมพบาลท่านประทานให้แม่มา ขอให้พระคุณกุศล ขอให้ลูกจงทำบุญ ตั้งแต่เจ้าเพิ่งเกิดแสนประเสริฐแม่ดีใจ ขอเลี้ยงแต่เยาว์วัยจนเติบใหญ่ได้เป็นนาย สารวังอย่าเบื่อหน่าย พ่อและแม่จะคอยทาง ลูกท่านทั้งหลาย เฒ่าตายายห่อข้าวสาก คอยลูกหญิงและลูกชาย เจ้าสังหายไม่เลี้ยวแล หาลูกก็ไม่เห็น หรือจำเป็นอย่างไรนา เพื่อนเขาได้เต็มตา แม่นี้นาไม่ได้เลย ลูกแม่เอ๋ย จงสงสารดวงวิญญาณแม่เถิดนา แทนคุณของมารดาและบิดาได้เลี้ยงมา ข้าวปั้นเดียวเพียงเล็กน้อย ลูกเอ๋ยจงทำมา จงทำบุญแด่พระสงฆ์ ดวงวิญญาณจะได้ลา ลูกจงทำห่อข้าวน้อย แม่นี้คอยทุกเวลา ห่อข้าวใหญ่ให้ทำมา แม่จะได้ให้โชคดี ขอให้ลู ขจงสุขี ชาติหน้านี้ได้พบกัน ทุกทุกท่านจงสุขี สวัสดีทุกท่านเทอญ สัตว์ทั้งปวงมีนานา
ได้เลยเขา
สัตว์ปี
เขาให้
บินบนฟ้า
เฮียนพญาคู
ปูปลา
ก็ได้กินได้เจ้าว่า
น้ำเย็น
เฮ็ดได้ 3 เดือน เฮ็ด 3 เดือน อันนี้ละเข้า 3 เดือน กำลังอ้วน มาเนาะ
เวลาอย่าจอง
เอามาอย่าลอยค่ะ
สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจง อยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา ผู้ข้าขอวิงวอน ทุกข้าป่าดงดอนทั่ว สิ่งพรสุขทั่ว สัพเพพุทธา มา โนสา มารวมกัน จิตใจโทษมหันดา ไพศาลเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พสุธา สัพเพปุริสาเย เทวามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ยา มีภัยมาลาเวน สัพเพผีปีศาจ พวกข้าทหารเกณฑ์ พวกมีน้ำตารินไม้ ได้เกณฑ์ทรมา ร คือเป็นครัวของข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตา สาทานในวัดวา โชคดีพามาได้ พ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึง ได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไวค่ะ ช้าไปเสียใจเอ่ย
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอตานิ มะยัง ภันเต
อิตานิ มะยัง ภันเต
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
อะสุกขานิ
อะสุกขานิ
หาปิตานิ
หาปิตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิ
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สลากภัต
สลากภัต
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
กับทั้งของบริวารเหล่านี้
ที่ตั้งอยู่ ณ ที่นู้น
ที่ตั้งอยู่ ณ ที่นู้น
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สลากภัต
สลากภัต
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านั้น
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านั้น
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สลากภัตตภัณฑกัง ทะหิตวา ฐาปิตัง มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัญจะ เปตานัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ห่อข้าวสลากนี้ ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายนำมา ณ ที่นี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเทอญ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ ยัคเค ภันเต สังโฆ ชานาตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวง จงฟังข้าพเจ้า บัดนี้ ทายกทายิกา ผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นสังฆทาน แก่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึง ฉะนั้น บัดนี้ข้าพระเจ้าจะสมมุติเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควร ถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซร้ ขอจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางวรางสงฆ์ จะได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว ก็เป็นผู้นิ่งอยู่ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นผู้เป็นการสมควรแล้ว จะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไป ณ กาลบัดนี้ อะยัง ปะทะมา ภาโค มหาเถรัสสะ ปาปูณาติ ส่วนที่หนึ่ง ย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่เหนือข้าพเจ้า อวเสสา ภาคา อัมหากัง ปาปูณันติ ส่วนที่เหลือจากพระเถระผู้ใหญ่แล้ว ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ไปแล้ว